สวัสดีเช้าวันจันทร์ ที่ 8 มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ก็มา ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ สวนผักระเบียงนอกบ้าน วันนี้คงไม่ได้เก็บไอ้ยอดผักข้างบนต้องเก็บข้างล่าง อันนี้ต้นมะนาว ปลูก ด้วย ปลูกในยาง รถยนต์ ใช้2วงนะครับ ส่วน ผักที่อยู่ ริมกำแพงจะเป็นกะเพรา ผักเป็ดญี่ปุ่นแล้วก็ อ่อมแซบ ส่วน ที่ยืนต้นพวกนี้จะเป็นพวกหม่อนกับ คะน้าชายา หรือคะน้าเม็กซิโกนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ปลูกได้เกือบเดือนแล้ว เมื่อคืนฝนตกก็ รดน้ำไม่ต้องเยอะ รดแค่นิดหน่อย เดี๋ยวลงไปเก็บ ยอดผักข้างล่างละ ยังไง ช่วยติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ ทดลองทำดู แค่นี้ครับ สวัสดีครับ